ลาพักร้อนมาทำอะค่ะ
แล้วที่มาทำลาพักร้อนมาทำ
ใช่
แล้วก็อีกวันหนึ่งไปทำงาน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไปทำงานได้ปกติ
ใช่ ไปทำงานได้ปกติคือทุกอย่างปกติค่ะ
ไม่มี
ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยค่ะ ทำตาตอนนี้ได้ประมาณอ่าสิบวันค่ะ ชั้นตาโอเคค่ะ มันก็ไม่ได้ช้ำแล้วก็ไม่ได้บวมมากแค่ข้างเดียวที่ช้ำนิดเดียวค่ะ อันนี้น่าจะอาจจะเป็นเพราะแบบเพิ่งทำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเสร็จก็คือหลังจากที่ทำกับคุณหมอขันติก็เสร็จประมาณหกโมงครึ่งแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ต์
อ๋อ ไปกินบุฟเฟ่ต์ต่อเลย
<laughs> ใช่ ตอนเช้าก็ไปทำงานแบบใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยค่ะทำงานออฟฟิศ
ก็คือทำงานออฟฟิศจ้องคอม
ใช่ค่ะ
ดูมือถือ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาห้ามดู
<laughs> มีดูบ้าง คุณหมอก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะ ก็คือแผลโอเคค่ะ แล้วก็การช้ำก็ไม่ได้มีมากค่ะ เพื่อนก็ไม่ได้ว่าค่ะ เขาก็แบบทำไมไม่มีแผลเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็นึกว่าแบบไปทำแล้วแบบเหมือนมันจะช้ำมากแล้วไปทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่เขาก็แปลกใจว่าแบบใช้ชีวิตเหมือนคนแบบไปทำมาแต่ไม่เหมือนแบบมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เหมือนไม่ได้เจ็บไม่ได้เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อแค่มีตาสองชั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เหมือนไปทำมาแล้วก็แบบขนตาเหมือนมันตั้งขึ้นมันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนดูดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับคนที่แบบกำลังตัดสินใจค่ะ ลองอามาปรึกษาก่อนดูก็ได้ค่ะ ที่ธีรพรคลินิก เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ แล้วก็การบริการทุกอย่างก็ดีค่ะ พี่เขาก็ติดตามผลทุกอย่างค่ะ